ครับ สวัสดีโกฉวนครับ สวัสดีน้องปอนครับ
ครับครับ สวัสดีครับ ผมสมเกียรติครับ
ครับ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดอยู่ในเพจ Supersub Thailand นะครับโกฉวน
ครับผม
อ่ะ เราถามโกฉวนก่อน ตอนนี้โกฉวนอยู่ที่ไหนครับ เห็นอยู่นอกสถานที่
ตอนตอนนี้ตอนนี้มาเอ่อกับนักฟุตบอลอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ครับ ก่อนจะแข่งสัปดาห์นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะเตะวันอาทิตย์นี้ครับ อ่ามานัดสุดท้ายครับ
ครับ โอเค อ่ะ งั้นผมเข้าเรื่องก่อนนะครับ เรื่องของแชมเปี้ยนลีกที่กระบี่เนี่ย ก็ได้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งในรอบแชมเปี้ยนลีกนะครับ
ครับ
คำถามก่อนเลยครับ โก
ครับผม
คำถามแรกนะฮะ สิบสาม ปีวนวงการฟุตบอลเนี่ย กระบี่เคยขึ้นไปถึงทีสองถึงเจ็ด เจ็ดปีถูกไหม
ใช่ครับ
เรื่องราวมากมายประสบการณ์เยอะแยะมากมายเลยครับ สุดท้ายปีที่ผ่านมาเนี่ย โกบอกจะไม่ทำ แต่สุดท้ายก็มาทำแล้วก็เข้าแชมเปี้ยนลีกได้
ครับ
เอาสาเหตุที่ comeback กลับมาครับ เป็นไงบ้างฮะ
ครับคืออย่างนี้ จากปัญหาที่เราเกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่ทีสองจน ตกมาอยู่ทีสามเนี่ยนะปัญหาที่มันมากมายมากก็คือในเรื่องของ กฎกติกาของฟีฟ่าที่ หลายทีมไม่ค่อยเข้าใจ
อืม
นะครับ
ครับ
เช่นกรณีที่นักเตะมีสัญญากับเรา นะฮะทีนี้นักเตะเล่นไม่ได้คุณภาพอย่างเงี้ยแล้วเราเลิกสัญญาในสัญญาก็ระบุชัดเจนว่าเราถ้ามาอยู่ในแผนการทำงานเราสามารถจะยกเลิกได้โดยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนเมื่อเราแจ้งล่วงหน้าสามสิบวัน ทีนี้พอเราเลิกสัญญาไปแล้ว มันก็ไปร้องเรียนฟีฟ่าฟีฟ่าก็สั่งปรับเรา เราจะชี้แจงยังไงเขาก็ไม่ได้ฟังผลเราแล้วก็ปัญหาก็คือว่า สมาคมฟุตบอลเองอ่ะเมื่อทราบเรื่องแล้วก็ไม่ค่อยได้ตามเรื่องให้เราด้วย
อืม
ไม่ไม่ยอมชี้แจงไม่ยอมยืนยันทั้งที่ รายงานประจำปีของ อ่าสมาสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองก็ระบุชัดเจนว่าเด็กคนนี้ได้ลงกี่นัดใช้ลงกี่นาทีลงไปแล้วทำสกอร์ได้หรือไม่ได้อย่างนี้ผมจ้างศูนย์หน้ามา มันเล่นสิบสามนัดยิงไม่ได้สักลูกอย่างนี้เลยบอกให้ผมจ้างต่อได้ไง เราก็ต้องเลิกจ้างพอเลิกจ้างปั๊บมันก็ไปไปร้อง
<chuckles> ครับ
สมาคมผ่านไปจนถึง ถึงฟีฟ่าสุดท้ายฟีฟ่าก็ให้เราตอบเราตอบชี้แจงยังไงเอาหลักฐาน ที่เขาเกเรไม่มาซ้อมตามกำหนดที่เราปรับเงินอะไรส่งไปให้มันก็ไม่ฟังสุดท้ายก็ ปรับเรา
อืม
ผมเคยโดนปรับตั้งเป็นล้านนะ
ครับ
โดยที่ใช่เหตุเลยซึ่งซึ่งผมว่ามันไม่ได้ทุกทุกทีมที่โดนฟ้องก็โดนปรับทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วสมาคมเป็นเรื่องสมาคมต้องตามเรื่องให้แล้วต้องเอาเหตุผลภายในเมืองไทย ผมถามสมาคมว่าถ้า
อืม
ถ้าเราเกิดฟ้องร้องกันตามกฎหมายไทยตามกฎหมายแรงงานไทยนี่ในการเราเลิกจ้างถูกต้องตามสัญญาเนี่ยถ้าเกิดเราชนะและใครรับผิดชอบเงินที่ต้องเสียค่าปรับไปก่อนแล้ว
อืม ครับ
ถามว่ากฎฟีฟ่าที่อยู่เหนือกฎหมายไทยได้อย่างไรล่ะมันไม่ได้ ถูกไหมอันนี้มันเป็นเรื่องภายใน เป็นเรื่องภายในเขาว่าตามกฎหมายแรงงานฟีฟ่ามายุ่งอะไร ถ้าโอเคผมไปเบี้ยวไม่จ่ายเงินเดือนทั้งทั้งที่เด็กมีผลงาน
ครับ
หรือหรือไม่ได้ผิดอะไรเลยอย่างนั้นมันคนละเรื่องกัน แต่นี่มันไม่ใช่ไง และปัญหาจุกจิกหลายๆเรื่องผมเลยบอกว่าปัญหาว่าเลยทำจนสุดท้ายเนี่ย เมื่อปีที่แล้วผมก็โดนปรับ
ครับ
แล้วอยู่ๆสมาคมบอกโอเคฟีฟ่าเรียกค่าปรับที่ คิดค่าปรับที่เราต้องเสียค่าปรับให้นักเตะอีกมันก็เพิ่งมากฎหมายเราก็ไม่รู้ ใช่ไหมก็อาจจะโอเคอาจจะเป็นข้อบกพร่องของเราที่ไม่ได้ศึกษากฎฟีฟ่าก็จริงอยู่ ก็ในฐานะที่ว่าเราแพ้พูดง่ายๆว่าเหมือนเขาตัดสินให้เราแพ้คดีนักเตะ แล้วอยู่ๆฟีฟ่าก็เรียกค่าใช้จ่ายของเขาอีก นะ
อืม
จะเป็นเงินตั้งสองสามแสน แล้วสมาคมก็หักเราเวลาเงินจ่ายเราก็หักเราโดยที่เราก็ไม่เคยรู้อะไรมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ก็เลยปัญหาหลายๆเรื่องเกิดขึ้นมาทั้งทั้งการที่ว่าบางทีเราเล่นไปแล้ว นี่อย่างที่เราลงลง ลงชื่อตกลงในการที่จะลงลงมาเล่น ในลีกต่างๆด้วยกันเนี่ยนะ ซึ่งในในข้อตกลงกันชัดเจนว่าระหว่างสโมสรกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ระบุชัดเจนว่ากรณีที่นักเตะจะร้องเรียน อ่าอ่ามีหรือมีปัญหากับ อ่าทีมปัญหากับผู้บริหารปัญหาระหว่างนักเตะกับนักเตะหรือนักเตะกับสโมสรหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ให้ ให้มาร้องเรียนกันที่ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย แล้วก็ให้ตั้งอนุญาโตตุลาการขึ้นมา
อืม
ถ้าถ้าตกลงทั้งสองฝ่าย อนุญาโตตุลาการตัดสินแล้วทั้งสองฝ่ายตกลงกันไม่ได้ อันนั้นก็ให้ไปว่ากันตามกฎหมายอันนั้นคือข้อตกลงที่เรามีกับ ที่ที่เราเซ็นกันในในการลงทำการแข่งขัน กับสมาคมฟุตบอล แต่สุดท้ายนี่มันไม่ใช่นักเตะมันไม่สนใจกฎเกณฑ์นี้เลยนักเตะต่างชาติมันไม่ร้องสมาคมมันร้องผ่านไปฟีฟ่าโดยตรงเลย อย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆฟีฟ่าก็ให้เราเสียค่าปรับอย่างนี้ผมว่ามันเกินมันเกินไปอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นจุดจุดหลักนะที่ทำให้ผมไม่อยากไม่อยากไม่ไม่อยากจะทำต่อ
อา ครับ
นะแต่สุดท้าย สุดท้ายต้องทำต่อก็เนื่องจากว่านักเตะ นักเตะที่อยู่ในกระบี่เองเด็กกระบี่เอง มันบอกว่ามาหาผมบอกโก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเงินสามแสนเนี่ย
อืม
ผมจะรวบรวมเงินกันไปจ่ายให้เองและให้โค้ชมาทำงานต่อให้ ช่วยหาทุนมาให้ ผมบอกที่จริงสามแสนผมมีจ่ายให้ได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ปัญหามันไม่ใช่เพราะผมไม่ได้ผิดอ่ะ
อืม <chuckles> เออเข้าใจ
ถูกไหมฮะ
<chuckles>
อ่าทีนี้ก็พอน้องๆมันแสดงสปิริตอย่างนี้เราก็อดไม่ได้ที่จะต้องดูแลต่อ
อืม
ก็เลย ปรึกษาหารือกับพวกพวกกันก็ตัดสินใจมาทำต่อก็อย่างนี้แค่นั้นเองครับ โดยวิธีการที่ทำก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกหรืออะไร
อืม
นะก็ทำไปเรื่อยๆแต่ทำยังไงให้ได้ให้
ครับ
ให้ฟื้นคืนชีพให้สโมสรฟุตบอลกระบี่เนี่ย มันสามารถจะไปอยู่ใน ในใจหรืออยู่ในในในความรู้สึกดีๆของแฟนคลับของกระบี่ เอฟ ซี ต่อไปแค่นั้นเองครับ
ครับ มาในปีนี้เห็นตัวดี ๆ ก็ยังอยู่เยอะ ตัวผู้เล่นนะครับ นักเตะ อย่างเงี้ย ตัวดี ๆ ก็ยังอยู่เยอะ อันนี้โกเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารด้วยไหม ในปีเนี้ยครับ หลังจากที่นักเตะเขาจ่าย สามแสน ไปแล้ว
ครับ
ปีนี้โกมาร่วมด้วยไหมครับ?
ก็ก็ผมเป็นตัวหลักที่ต้องดูแลเขาอยู่อยู่ดีฮะ ครับ
<laughs> ก็ต้องมาเหมือนเดิม
ก็มันมันมันทิ้งไม่ได้มันเลิกไม่ได้มันมันมันเป็นพันธะที่เรา
อา
เราตกลงกันกับพวกเด็กว่าโอเคถ้าถ้าพวกคุณ
ครับ
มีใจแล้วก็เป็นเด็กในบ้านที่เราก็อยากส่งเสริมให้เขามีโอกาส นะครับแล้วก็หลายคนที่อยู่กับผมเนี่ยบางทีมีโอกาสที่จะไป ดิวิชั่นสองหรือไปไทยลีกก็ก็มีแต่เขาบอกว่าถ้า โกฉวนยังทำอยู่ก็พร้อมที่จะอยู่คู่กับกระบี่ เอฟ ซี อันนี้ทำให้เราซึ้งใจและกินใจในความรู้สึกของเขาที่ ที่มีกับบ้านเกิดนะฮะ ก็เลยเลยต้องดูแลกันต่อครับ
อืม โอเค เข้าใจแล้วครับ โกก็กลับมาเต็มร้อยเหมือนเดิม ณ ตอนนี้ <chuckles> ที่กระบี่
ชักชักจะเกินร้อยแล้วตอนนี้
<laughs> โอเค คำถามต่อไปครับ หลังจากที่ <tsk> ผมเชื่อว่ากระบี่เนี่ย ประสบการณ์เยอะแล้ว ประสบการณ์เยอะในเชิงฟุตบอลถึง ที สอง แล้ว แต่ปีเนี้ยได้ Pro License มาด้วยนะครับ ประจักษ์ เวียงสง เข้ามาร่วมงานกันได้ยังไงครับ
ครับ
แล้วก็พอใจกับโค้ชคนนี้มากแค่ไหนครับ?
ครับ คือคือผมว่าเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องโชคดีโชคดีของกระบี่นะครับ ที่จริงๆโค้ชประจักษ์เวียงสงนี่ก็ก็รู้จักกันมาก่อนแต่ก็ไม่เคยทำงานร่วมกัน ทีนี้เนื่องจากว่าตอนที่เราอยู่เนี่ยปรากฏว่าโค้ชเนี่ย โค้ชที่พอทำได้สองแมตช์เนี่ยเขาไปแต่งไปแต่งงาน
อ๋อ ครับ
ไปแต่งงานแล้วก็เขาก็อึดอัดใจก็บอกว่าเนื่องจากว่าเขาต้องไปรับภาระดูแลกิจการด้านพ่อตา
<chuckles> เออ
ก็
อืม
ยื่นขอลาออกแต่เขาก็ให้โอกาสว่าโอเคเขาจะพร้อมที่จะทำทำไปเรื่อยๆ นะ เพื่อจนกว่าเราจะหาโค้ชใหม่ได้
ครับ
ซึ่งเราก็เกรงใจว่าเอ้ยเขาแต่งงานใหม่ๆแล้วก็ต้องมาอยู่กับเราโดยไม่ได้อยู่กับลูกเมียเนี่ย มันก็ก็
อา
น่าเห็นใจก็เลยผมรู้จักกับคุณนิวัฒน์คล้ายสังนะฮะ
ครับ
ที่ไปเป็นคนไทยที่ไปเป็นที่ปรึกษาของ สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติลาว แล้วก็เคยเป็นไปเป็นโค้ชทีมชาติลาวมาก่อน
อืม
อ่าเป็นคนไทยที่อยู่ที่นั่นบังเอิญเขาโทรมาหาผมวันนี้เขากลับมาเมืองไทยนะ
ครับ
มีอะไรให้ช่วยก็บอกผมก็เลยถามว่านิวัฒน์ คุณพอจะมีพวกพวกที่เป็น อ่าโค้ชที่มี ความรู้ความสามารถพอที่จะทำทีม ได้ไหม เขาบอกได้ได้พี่เดี๋ยวเดียวกันให้ก็เลยติดต่อ
อืม
อ่าโค้ชประจักษ์เวียงสงมาพอดีเขาหมดสัญญากับประเทศลาวพอดี
ครับ
เพราะประจักษ์ก็ไปทำของไอ้ดิวิชั่นดิวิชั่นหนึ่งของลาวอยู่ ก็เลยก็เลยได้ประจักษ์มา
อ่าใช่
แล้วก็มาในราคาที่มิตรภาพผมบอกได้ตรงๆว่าไม่ถึงแสน โปรไลเซนมาอยู่ผมจะไม่ถึงแสน
อืม ครับ
อืม
นี่คือที่มาของอาจารย์ประจักษ์นะ
ใช่ใช่แล้วเสร็จแล้วก็มาทำกับเราโดยประจักษ์ออกมาจากประเทศลาวแล้วก็มากักตัวสิบสี่วัน วันที่สิบห้าไม่ได้เข้าบ้านเลยบินตรงมากระบี่เลย
ครับ
จน
<chuckles>
จนหมดเล็กแรกจึงได้กลับไปเจอหน้าลูกเจอหน้าเมีย <laughs> ก็ก็ถือว่าเขาเขาก็โอเคโอเคให้เกียรติเราแล้วก็มีความจริงใจ
ครับ
กับเราแล้วก็มีความตั้งใจในการที่จะจะทำทีมนะครับ ก็เป็นคนที่ก็ไม่ค่อยเรื่องมาก
ครับ
นะ
อืม
เด็กก็รักก็ถือว่าอยู่กันได้ ก็ได้คุยกันตอนนี้ว่า ปีหน้าถ้าอย่างไร ถ้ายังอยู่ทำกันต่อก็ก็จะทำกันต่อด้วยกันต่อไม่ไปไหน ผมถามว่าแล้วเรื่องเงินจะคิดอย่างไรเพราะเราต้องจำกัดจำเกียร์อยู่ ก็บอกเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงก็มาว่ากัน ขอให้ได้ทำด้วยกันต่อเพราะว่าเขาก็
อืม
ก็มีความผูกพันกับเด็กกระบี่หลายๆคนที่ ที่ค่อนข้างจะ มีฝีมือแล้วก็พูดง่ายๆเขาเขาสามารถพัฒนาเด็กได้ พอเห็นเด็กมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเขาก็มีความรู้สึกว่าเออเขาได้รับการสนองตอบที่ดีจาก จาก นักฟุตบอล ก็เลยอยากจะทำต่อครับ
ครับ ครับผมถามอย่างนี้บ้างครับโกครับเพราะว่าอย่างแชมเปี้ยนลีกปีนี้โซนล่างก็ถือว่าไม่ง่ายพอสมควรนะครับหลายทีมที่มาตรงนี้ เพราะว่าอย่างอย่างหนึ่งคือผลงานของปีที่แล้วด้วยครับที่ว่าอกหักในช่วงโค้งสุดท้ายครับ ปีปีนี้กลับมาครับมองยังไงบ้างครับกับคู่แข่งในปีนี้ครับโกครับ
อย่างยังไงนะยังไงนะครับ
อ่าปีนี้มองคู่แข่งยังไงบ้างครับที่เข้ามาในรอบแชมเปี้ยนลีก
อ๋อ นะครับคือคือจริงๆแล้วเนี่ย หลายคนบอกว่าเอ๊ะ เราจะต้องไปกลัวทีมไหนบ้างผมบอกจริงๆถ้าทุกทีมทุกโซนเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าสามารถ ผ่านมาอยู่ มาอยู่ในอันดับหนึ่งหรือสองของโซนแล้วก็เข้ามารอบแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนลีกได้เนี่ย ผมก็ถือว่าน่าน่ากลัวทุกทีมแหละครับ เพราะถ้าไม่มี ฝีมือจริงๆก็ ยากที่จะเข้ามาได้ นะครับก็ก็ถือว่าจะจะประมาททีมใดทีมหนึ่งก็ไม่ได้ก็ก็เป็นเรื่องที่เราต้อง ต้องดูกันให้ละเอียดขึ้นแมตช์ต่อแมตช์ นะครับก็เป็นเรื่องที่ทีมงานสตาฟโค้ชจะต้องศึกษาดู ดูคู่ต่อสู้ว่าเราจะตั้งเกมยังไงในแต่ละเกมก็ดูไปเกมต่อเกมนะฮะถ้าเกิดมันได้ขึ้นก็ถือว่าฟลุกก็แล้วกัน
ครับ
<laughs>
ครับผมถามผมถาม
อย่าไปหวังมากเพราะหวังหวังมากเวลาตกแล้วก็ช้ำใจมาก
<coughs>
โอเคผมถามอย่างนี้ผมถามเพิ่มนิดนึง ในฐานะที่ว่าโอเคล่ะเป็นแชมป์เป็นแชมป์โซนแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบรรดาทีมในแชมเปี้ยนลีกครับโกอยากเจอทีมไหนบ้างครับ จากเกมเหย้าสามทีมตรงนี้อยากเจอทีมไหนบ้างครับ
คือคือมันหลีกไม่พ้นนี่ครับเพราะทุกทีมอย่างไงก็ต้องเจอกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะเจอในบ้านหรือนอกบ้าน ทีนี้ผมว่านะมันมัน มันอยู่ที่ดวงว่าเราจะอยู่ในบ้านเจอใครอยู่นอกบ้านเจอใครเพราะมันเป็นการจับฉลาก นะเขาไม่ได้วัดกันที่ว่าทีมทีมไหนควรจะอยู่ในบ้านนอกบ้านมันก็แล้วแต่ดวง
อืม
แล้วแต่ดวง ก็ก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคงคงไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม
ครับ
โอเค
อ่ะ คำถามต่อไปครับโกฉวน กระบี่เนี่ย หลายๆคนคง ไม่ค่อยทราบว่าการ ทำเด็กอะคาเดมี่ของกระบี่ขึ้นมาฮะ มารองรับการเล่นทีสองเมื่อก่อนด้วยจนถึงปัจจุบันเนี่ย โกวางแผนอะไรไว้บ้างครับในช่วงช่วงที่ผ่านมา
ครับ คือคือตลอดระยะเวลาที่เราทำอะนะตั้งตอนที่เราขึ้นทีสองเนี่ย ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ว่าทาง ฟีฟ่าเขากำหนดให้มีทีมทีมเด็กด้วยอ่ะ พูดกันตรงๆอย่างนั้นให้ส่งยูสิบเก้าหรือ
ครับ ครับ
ยู ยี่สิบสมัยก่อนเนี่ย
อืม ครับ
นะซึ่งซึ่งยูเท่าไหร่ก็ไม่แน่แล้วแต่อารมณ์สมาคมฟุตบอล นะปีไหนนึกจะยูสิบเจ็ดก็สิบเจ็ดสิบแปด ปีไหนยูยี่สิบเอ็ดก็ยี่สิบเอ็ดปีไหนไม่เอายูยี่สิบเอ็ดจะเอาสิบเก้าก็สิบเก้ามันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา โดยที่ไม่มีความแน่นอน นะซึ่งอันนี้ตัวหนึ่งที่ทำให้เราทำงานยากตอนหลังก็เลยมี มีอ่าอ่า ยูสิบแปด ใช่ไหมแล้วก็มียูยี่สิบเอ็ดอ่าสองสองอย่าง
ครับ
ก็เลยทำให้เราสามารถจะจะพัฒนาเด็กเด็กขึ้นไปได้ ทีนี้แต่เนื่องจากว่าของเรานี่
อืม
ปัญหาเด็กมันมันมีปัญหามากเพราะว่า แหล่งศึกษาที่ที่ ที่เป็นโรงเรียนประจำมันน้อย ถ้าเราทำเด็ก จากอำเภอต่างๆเนี่ยถ้าเด็กเล็กๆเอาลูกเข้ามาอยู่รวมกันในจังหวัดเขาก็ไม่อยากให้มา ใช่ไหมแล้วทีนี้พอเราทำเด็กโตเด็กโตพอมันจบม
ครับ อืม
หกปั๊บนี่ มหาลัยเราก็มีแต่มหาลัยมหาลัยกีฬาแห่งอย่างเดียว มันก็ต้องไปมหาลัยอื่นเราก็ไม่รู้จะเรียกซ้อมยังไงมันก็ทำลำบากอย่างเงี้ย ก็เลยตอนนี้ก็เลยตัดสินใจว่า ถ้าคนไหนรักอยากจะเรียน ฝึกซ้อมกับเรา
อืม
อยู่กับเราโอเคถ้าคุณจะเรียน ถ้าเด็กมัธยมก็ฝากโรงเรียนเมืองกระบี่ กับฝากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยซึ่งโรงเรียนกาญจนานี่มีห้องเรียนกีฬาโดยเฉพาะ
โอ
และมีห้องเรียนฟุตบอลด้วย
้
อันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่เราได้ฝึกฝากเขาแล้วก็เราไปดูแลแล้วก็มีโค้ชจากที่อื่นมาดูแล
ครับ
ประจำแต่เรา
อืม
เราไปทุกทุกอาทิตย์เพื่อไปทดสอบ แล้วก็พัฒนากันไป แล้วก็ถ้าเกินระดับมัธยม ถ้าคุณเรียนที่ มหาวิทยาลัยกีฬากระบี่เรารับผิดชอบเรื่องค่าเราเรียนเรื่องอะไรให้คุณหมด แล้วก็เล่นบอลกันพวกเรา
ครับ
ถ้าคุณมีฝีเท้าก็ขึ้นมาอยู่ในระบบลีกถ้าไม่มีฝีเท้าก็อยู่ในระบบ ทั่วๆไปที่มีทัวร์นาเมนต์ต่างๆในในภูมิภาคหรือในภาคหรือในระดับประเทศก็ส่งในนามของมหาวิทยาลัยกีฬา
ครับ
อืม ครับ
อืมครับคราวนี้ครับผมถามเรื่องโกผมผมถามโกนิดนึงกับเรื่องกับเรื่องของผู้เล่นในปีนี้ ขอให้โกถามโกเรื่องของ ผู้เล่นตรงนี้ว่าให้โกช่วยเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดในทีมชุดนี้หน่อยครับหลังกลางหน้าประตูอย่างละคนครับโกมองใครเด่นบ้างครับ
ครับสำหรับในทีมของผมนักเตะตัวหลักแล้วก็ ดูความสามารถและโชว์ฝีเท้าได้ดีในฤดูกาลนี้ประตูก็ ประตูก็มีมือหนึ่งคนเดียว โตโต้โตโต้
อืมครับ
โตโต้หมายเลขอะไร ชื่อชื่อจริง
เดี๋ยวผมช่วยดู
เอาช่วยดู
วุฒิชัยปานบุตร
อ่า
อืม
ประตูแล้วก็ถ้าเซนเตอร์ก็คงไม่เกินโคเน่เซดู
อืม
อาแน่นอนๆตัวนี้ <chuckles>
นะ สำหรับอ่าสำหรับกลางก็คงเป็นกัปตันทีมเอกราชปันแก้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
ศูนย์หน้าถ้าเป็นเด็กไทยก็ ก็อ่าพุทธเคน จันแดง
อ่า
เพราะตอนนี้ยิง
อ่าในฟอร์ม
ครับ
ไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดประตู นะเป็นรอง
อืม
ครับ
เป็นรองอ่าในโซนก็แค่
อืม
แค่สามลูกก็คือ
ครับ
สงขลาเป็นฝรั่ง ที่อยู่ที่หนึ่งและของเรามาอยู่ที่สอง
ครับ อืม
ครับ
นะครับก็ก็ก็นั้นนอกนอกจากนั้นนักเตะที่ที่เป็นตัวประกอบที่มีความเคี่ยวเคี่ยวก็หลายคนนะ
อืม
ก็ก็ต้องยอมรับว่าเราได้นักเตะเคี่ยวเคี่ยวมาสองสามคนที่ได้มาจากไอ้ ทรูแบงคอกเรายืมเข้ามาสองสามคนนะครับ
อ่า
ซึ่งทุกคนสามารถจะลงเล่นเล่นเป็นตัวหลักได้นะครับ
อ่า
ครับ
อืมครับ มีคำถามจากแฟน
อาผมถามเรื่องสนามหน่อยครับ
อ่า
ครับผม
โกฉวนครับ สนามตอนนี้เนี่ย หลัก ๆ มีใช้ที่ไหน แล้วจะไป มีโครงการที่อื่นบ้างไหมครับ เรื่องสนามมีคำถามมา
อ่า
ครับ
อ้อ
สนามสนามฟุตบอลที่เราใช้อยู่ประจำใช้มาตั้งแต่อดีตก็ที่เราเรียกว่าสนามกีฬากลางจังหวัด
ครับ
อ่า
นะครับใช้เป็นสนามกีฬากลางจังหวัดซึ่งตอนหลังนี่ ก็อยู่ในความดูแลของ มหาวิทยาลัย กีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่
ครับ
อ่า
นะครับ แล้วก็ใช้แข่งขันปัจจุบันก็ใช้นี้แต่ทีนี้ได้ตกลงกับมหาวิทยาลัยกีฬาว่า
ครับ
ตอนสมัยก่อนนี่มันก็ครึ่งๆเขาดูแลด้วยเราดูแลด้วยแล้วมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็เลยผมรับผิดชอบโอเคเราหาคนมาดูแลเอง
อืม
ก็เลยกลายเป็นสนามที่ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับสภาพสนามอะไรต่ออะไร
อืม
ก็อาจจะมีปัญหาบ้างก็คือเรื่องไฟสนาม ที่ของเดิมมันเก่ามากๆเราก็ก็ปรับปรุงเราก็เลยไม่ได้เล่นกลางคืนแล้วแต่เราเล่นบ่าย
ครับ
อืม
สามครึ่งมันก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไฟสนามก็โอเค ก็ถือว่าผ่าน
ครับ
นะครับ แล้วก็ต่อไปอนาคตก็ก็อาจจะต้องใช้สนามที่การกีฬาแห่งประเทศไทยกำลังสร้างอยู่ที่อ่าวนางใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่เราเรียกสนามปลาใบนะครับ
อื ม
สนามปลาใบ ซึ่งอันนั้นพื้นสนามเนี่ยเป็นเป็นหญ้าปลูกนะ
ครับ
พัฒนาอย่างดีนะครับ
ครับ
สภาพดี สามารถจุคนได้เป็นหมื่นแต่ตอนนี้จุได้แค่สี่พันก่อนเพราะได้ได้อัฒจันทร์มาเสี้ยวเดียว เขาเป็นงบผูกพันนะปลูกมาแปดปีแล้วได้เสี้ยวเดียว
<chuckles> อ๋อ
อ๋อ ครับ
อ่าผมอาจจะอาจจะตายก่อนหรือเปล่ามันมันจึงจะได้ลงวงกลมรอบ <laughs> นี่นี่ประเทศไทย
ครับ <chuckles> อันนี้เสร็จไป
สร้างสนามกันร้อยปีถึงจะเสร็จ
เสร็จฝั่งหนึ่งว่างั้น อัฒจันทร์เสร็จฝั่งหนึ่ง
อ่าไม่ไม่เคยเห็นที่ไหนอ่ะเปลี่ยนผู้ว่ามาสามคนแล้วสนามยังไม่เสร็จเลยผู้ว่าการ
อืม
<chuckles>
<chuckles>
ตลกกับประเทศไทยตลก
อืม เออ ก็
ทำอะไรก็ไม่รู้ทำครึ่งๆกลางๆอยากจะทำก็ทำ
แล้วจะได้ จะได้ใช้ไหมครับ
อืม
จะได้ใช้ไหมครับสนามแห่งนี้ จะได้ใช้ไหม
ก็เดี๋ยวนี้ก็ให้ใช้ให้ชาวบ้านใช้อยู่นะดีกว่าให้วัว
อ๋อ
อ๋อ
ดีกว่าให้วัวไปกินหญ้า
อ๋อ
<chuckles>
<laughs>
นะ
ครับ
โอเค
ตลกอะตลกบ้านเมืองบ้านเมืองเราไม่รู้พัฒนายังไง
อืม
ครับ
นะ
ครับเอ่อโกฉวนครับ
ก็
สุดท้ายฮะ ฝากถึงแฟนบอลกระบี่นะครับ ที่เขาโอ้ยมีแฟนบอลมาดูตลอดสำหรับแฟนเพจของซุปเปอร์ซับนะฮะ
อืม ครับ
ฝากแฟนบอลกระบี่นะครับว่าการเดินทางของกระบี่
ครับ
เอฟซี มันจะเป็นยังไงต่อครับ
ครับครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่สิ่งที่เราประสบความสำเร็จนอกจากนอกจากได้โค้ชที่มีฝีมือมีความสามารถนอกจากเราได้นักเตะที่มีคุณภาพนอกจากทีมงานบริหารที่ตั้งใจที่อยากจะทำทีมให้มันประสบความสำเร็จสิ่งสำคัญที่สุดที่เราเราขาดไม่ได้ก็สปอนเซอร์นะครับ
ครับ
ที่ให้การสนับสนุนเรามาตลอดเวลาซึ่งสองปีหลังนี่อาจจะมีปัญหาบ้างเพราะว่าโดนโควิดภารกิจธุรกิจต่างๆเขาแทบจะล้มละลายก็เลยลด
อืม ครับ
อืม
ลดลดงบประมาณลงมาบ้างอะไรต่างๆก็ทำให้มีปัญหาเขามีปัญหาเราก็มีปัญหาแต่ก็แก้กันไปนะและสุดท้ายที่สำคัญจริงๆก็คือผู้ชมผู้เชียร์
ครับ
อืม
นะครับโดยเฉพาะแฟนคลับกระบี่ เอฟซี เราดูอาจจะในสนามบางทีเขาอาจจะมาไม่มากเพราะว่าเราแข่งตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
และโดยเฉพาะวันพุธเนี่ยข้าราชการเนี่ยลูกจ้างเนี่ยก็ออกจากจาก บริษัทไม่ได้ก็อาจจะทำให้คนดูน้อย แต่เขาจะติดตามเพจของกระบี่ เอฟ ซี เองนี่ นัดก็ สามสี่พัน
ครับ
ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ถ้าดูดูภาพรวมทั่วไปนี่ ในในเพจของเราเนี่ยภาพรวมมีแฟนคลับ ติดตามถึงถึง แปดหมื่น คน ก็ถือว่าโอเคจาก
ครับ
อืม
จังหวัดเล็กๆนะครับที่ที่ได้ช่วยผลักดัน แล้วก็ถ้าไปโดยโดยเวลาออกพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ทุกคนเจอหน้าผมก็จะถามเป็นไงฟุตบอลเป็นไง
ครับ
ตอนนี้อยู่อันดับไหน
อืม
เห็นผลงานดีนี่ วันนั้นไปดูที่นั่นไปดูที่นี่มา อ่าก็แสดงว่าเขายังให้ความสนใจกับเรา
ครับ
ก็ก็อบอุ่นดีฮะ
อืม
ก็ฝากแฟนบอลทุกคนว่า เมื่อเมื่อท่านไม่ทอดทิ้งเรา เราก็จะไม่ทอดทิ้งท่าน แล้วก็เรา จะตั้งปณิธานว่าเราจะทำให้ดีที่สุด เพื่อให้ท่านเกิดความพอใจสูงสุด
ครับ
แล้วเราจะเดินไปด้วยกันครับ
ครับ
อ่ะ โอเค ประมาณนี้ฮะ
ครับ
โกจวนนะครับตอนนี้กลับมาหลายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ครับ
กลับมาเต็มตัวแล้วนะ
ครับผมครับผม มันเกินร้อยแล้วครับ
<chuckles> โอเค ครับ
โอเคครับ
ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับ
ครับขอบคุณ
สู่วงการฟุตบอล
ครั้งหนึ่ง
มากครับ ขอบคุณครับ
ต่อไป
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
<chuckles> ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับโกครับครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ นี่ก็เป็นโกฉวนนะครับ สมเกียรติ กิตติธรกุลนะครับ เป็น
ครับ
เป็นนายเลยแหละนะครับ เป็นนายของกระบี่ เอฟ ซี ตลอดมานะครับ
อืม
อ่า วันนี้เราไม่ได้ไลฟ์ทาง Facebook เนาะ เพราะว่าติดขัดนิดหน่อย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเอาไฟล์นะครับ ดาวน์โหลดแล้วไปขึ้นที่ Facebook อีกทีเป็นรอบพรีเมียร์เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ
ได้ครับ ครับ และนี่คือทั้งหมดของ Supersub Live ครับ ศุกร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สัปดาห์หน้ามีอีกแน่นอนและติดตามครับ ในสุดสัปดาห์นี้ไทยลีกสามสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ในฤดูกาลปกติก่อนเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกนะครับ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปว่ากันอีกที สัปดาห์นี้ครับ เลขาเดียกับผมเชฟปอต้องลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ